โอ้โหบรรยากาศยามเย็นนะตลาด SRK Food Truck วันนี้น้าเล็กพามาเดินอีกแล้วนะพามาชมบรรยากาศเนี่ย บรรยากาศยามเย็นเป็นแบบนี้โอ้โหสวยงามมากๆเลย ไปเดี๋ยวไปเดินตลาดกันหน่อยนะดูว่า วันนี้หลังฝนตกนะเพราะมีฝนตกหนักมากนะ เดี๋ยวไปดูว่านี่ คนก็เดินเยอะกันอยู่นะเนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลย SRK Food Truck เราก็โหถือว่า ยังสู้กันอยู่นะแม้จะมีฝนมีอะไรก็ยังสู้กันอยู่ นะฮะ มีหลายร้าน นี่ฮะ ร้านน้ำนะเนี่ยมี ส่วนร้านนี้เนี่ยมาดูที่บรรยากาศของร้านนี้น่ากินมากๆพี่น้องเนี่ยปิ้งย่างแบบนี้ นี่ฮะ น่ากินทุกอย่างเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยไม้ละ10 บาทไม้ละ20 บาทก็มีใช่ไหมร้านย่างให้ฮะนะ
เป็นหมูกระทะพร้อมทานเลยจ้า
หมูกระทะพร้อมทานร้านนี้นะใครสนใจก็มาเลยฮะนี่ ย่างให้ไม่ต้องย่างเอง เนี่ยอะไร69 89โอ้มาแบบว้าวๆเลยฮะนี่วันนี้ว้าวพิซซ่านะเนี่ยน่ากินมากๆเลย นี่ฮะ เราเข้าไปดูซิว่ามีเมนูอะไรกันบ้างเนี่ยราคาเท่าไหร่ นี่ฮะ เนี่ย139 169ก็มีถาดใหญ่ๆเนี่ยฮะเนี่ย ร้านว้าวพิซซ่านะเนี่ยใครสนใจก็ แวะมาได้เลยนะฮะร้านนี้ นะตลาด SRK Food Truck เราเนี่ย มาดูบรรยากาศของร้านเฟรนช์ฟรายชีสนะนี่ฮะ โอ้โหนะฮะ น่ากินนะน่ากินเลย นี่นะฮะดูฮะ นี่ บรรยากาศเดี๋ยวไปดูเมนูเขาหน่อยนะดูสิว่าเขามีเมนูเด็ดๆอะไรนะนี่ฮะ เนี่ยเฟรนช์ฟรายชีส เนี่ย49 บาท59 บาทเนี่ย น่าทานนะฮะเนี่ย เมนูจับคู่มีนี่ฮะนะ เด็ดๆเลย เอาพี่น้องชาบูยำก็มีฮะเนี่ย เห็นไหมฮะ ชาบูเสียบไม้ไม้ละ10 บาท น่ากินนะน่ากินเดี๋ยวไปดูสักหน่อยว่าเป็นยังไง นี่ฮะชาบูเสียบไม้ดูฮะ เนี่ยน่ากินเลยนี่ดูฮะ ไม้ละ10 บาทแหละครับเนี่ย นี่ไม้ละ10 บาทเองเห็นไหมน่ากินมากๆเลยทุกอย่างเลยฮะนี่ มาได้เลยฮะตลาดนัด SRK Food Truck ของเราเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ แวบมาร้านขนมจีบฮะนี่ ดูฮะขนมจีบจัมโบ้เลยฮะเนี่ย ดูฮะน่ากินไหมล่ะพี่น้อง เนี่ยแต่ละชิ้น เนี่ยย่างใหม่ๆสดๆเลย ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย25นะไม้25ดูฮะชิ้น เอฟเอฟใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ฮะนี่ฮะย่างสดๆกันแบบนี้นี่ฮะ ไม้ละ25นะมีทั้งสีเหลืองสีเขียวน่าทานเลยฮะนะ นี่ฮะ นี่ฮะนี่ไงข้าวต้มแห้งฮะนะ นี่ฮะมาแล้วนี่ฮะ โอ้โหดูฮะน่าทานเลยครับเนี่ย โอ้สวัสดีครับชามใหญ่ๆ ขายชามเท่าไหร่เนี่ย เริ่มต้น50 บาท เป็นนี่ฮะนี่ฮะนี่ข้าวต้มแห้งดูฮะนี่ ดูน่าทานไหมฮะดูหน้าตาเขานี่ มีทั้งหมูมีทั้งหมึกมีทั้งกุ้งนะ นี่ ไหนฮะโอ้โหพี่น้องนี่เต็มเลยตัวใหญ่ๆเนี่ย แวะมาฮะแวะมาน่ากินฮะแบบนี้เลย อ่ะเราแวะมาชมร้านนี้คือ มันคือเฟรนช์ฟรายนะฮะมัน เป็นมันฝรั่งเส้นสดโอ้โหดูฮะดูเส้นเส้นนะฮะมันฝรั่งทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะรสชาติเดียวกันกับเลนะคะ
โอ้โหรสชาติเดียวกันกับกะเร
ค่ะ
<laughs> นะดูฮะ
อารมณ์เหมือนทานหมี่กรอบเลยค่ะ
นี่ฮะเนี่ย ดู วันนี้ใครสนใจก็แวะมากันได้ฮะร้านนี้นะ มันคือเฟรนช์ฟรายนี่นะฮะนี่ฮะ เฟรนช์ฟรายเส้นสดนะฮะเนี่ย
แปลกใหม่
แปลกใหม่ฮะใครอยากลองใหม่ๆก็มาเลยฮะนะ แวะมาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกันหน่อยฮะเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูหมักหมูตุ๋น นะ โอ้เนี่ยทำกันสดๆแบบนี้เลยฮะ ชามละเท่าไหร่ครับเนี่ย ชามละ50 บาทนะหรือว่าเนี่ย น่าทานเลย มาตรงนี้ก็ยังมีข้าวมันไก่อีกนะเนี่ยฮะนะนี่ฮะ ข้าวมันไก่ตรงจิตเลยฮะนะ เนี่ยอยากกินแบบตรงจิตตรงใจก็มาตรงนี้เลยฮะเนี่ย ข้าวมันไก่50 บาท ข้าวขาหมู60 บาทข้าวมันไก่ทอด60 บาท ข้าวมันไก่2สี70 บาทนะครับเนี่ยร้านนี้ใครสนใจก็แวะมากันได้ฮะ ข้าวมันไก่ตรงจิตฮะ อ่ะแล้วมาปิดที่ร้านเดิมอีกฮะนี่ร้านไก่ย่างแม่มะลินะนี่ฮะ อร่อยเหมือนเดิมฮะร้านนี้นะนี่เด็ดๆเลยฮะ เนี่ย นี่ฮะเนี่ย วันนี้มีทีเด็ดโอ้โหไก่ตัวน่ากินมากๆเลยฮะดูฮะ เนี่ยดูฮะนี่ น่ากินสุดๆเลยครับเนี่ย มีทั้งปีกมีทั้งไก่ทั้งตัว มีทั้งตรีนด้วยนะ ตรีนแล้วก็ตัวนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้เนื้ออะไรฮะ สันคอหมูใช่ไหมโอ้โหดูฮะมีสันคอหมูด้วยน่าทานมากเลย มา จัดไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ